สวัสดีครับผม มื้อนี้สิจับแม่ย้อยอาบน้ำย้อยอาบน้ำเด้อมื้อนี้เด้อ พี่น้องเอ้ย อาบน้ำฟักบัวผู้เด้เพิ่นมื้อนี้ เสื้อข่อยนี่ เราอาบน้ำฟักบัว เราสิอาบน้ำฟักบัวเพิ่นแม่ย้อยมื้อนี้ อืม
มึงอาบก็บอกนี่
มา เร็ว เนี่ยมีฟักบัวมื้อนี้มีฟักบัวบ่ต้องห่วงบ่ต้อง บ่ต้องหดหอดง่ายบ่เนาะบัดนี้ หอดบักนางง่ายบ่
มืดสิบ่ฮอดตัวหมองนั่ง
คำหมดละติ
เออ
คำค่อยหอดก็ได้ดอกติ มีย่อยคำค่อยหอดกันทันเด้ก็ได้ว่าทันว่า คำค่อยหอดมองไอ้อาบน้ำ เอานั่ง เอานั่งทำไม
ไม่เหี่ยวคนเมีย เหี่ยว
ยังมาอีกยังมาอีก ยังมาอีก เออ เหี่ยวก็เหี่ยวเลยเนาะ เอาจับมือเลย เอานั่งลง เฮ้ย เฮ้ย ตอนนั้นละว่าเจ้าของอาบน้ำแล้ว เหม็นเหม็นจูจู เหม็นตูตูคนมาอาบน้ำ หาล้างขาก่อนมันค่อยบ่เย็น ค่อยบ่หนาวเอาล้างแข้งล้างขา เห็ดเห็ดคือหดน้ำผักน้ำต้นไม้นี่เนาะ หาล้างถูถูถูขาถูขาเออถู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  ถูขาก่อน มันค่อยบ่หนาว หนาวบ่บัดนี้
บ่
เออก็บ่หนาวเลยเนี่ยน้ำฟักบัว <laughs> น้ำฟักบัว
เย็นเย็นมัน
เอาเย็นแล้วบ่
เย็นแล้วอะ
เอาล้างหน้าล้างหน้า เอาล้างหน้าล้างหน้าล้างหน้า เอาถูแข้งถูขาเร็ว ถูแข้งถูขาเออถูขาไหม เออ ให้ขาวขาวสันตัว บัดนี้ที่ขึ้นเราได้บัดนี้ เศร้าเย็นไป
เอ๊ะว่าที่ยังเย็น
เย็นว่ะเดี๋ยวน้ำน้ำเย็นว่ะ น้ำมันจะอุ่นว่ะ เดี๋ยวมันก็เศร้าอยู่ เดี๋ยวก็ชินละ เดี๋ยวก็ชิน ขนาดติดแข้งติดขาอ่ะสิดักสิดัก เอานั่งนั่งสิลุกไปใส่
ว่าที่ลูกไปใส่ผ้า
เดี๋ยวท่านได้ถูสบู่อยู่ไหม เดี๋ยวถูสบู่ให้ก่อน เออไม่ไงอันนี้ โอ้อาบน้ำบ่ถูสบู่อันนี้แม่ ถูสบู่ก่อน ถูสบู่ก่อน ไฟลูกจะทายผ่า
มันหนาวเป็นตัว
หนาวหรอบ่เปิดไฟว่าบ่ที่ต้มน้ำให้ก็คือว่าบ่ต้มบ่วะ
บ่ตมเนาะ
เออ ถูสบู่ก่อนถูสบู่ก่อน ถูสบู่ก่อนค่อยหอมสัตัว อุ้ยอันน้ำบนถูสบู่มันจะหอมจังได ขยำแมนเหม็นจุจุ อาบน้ำเลยเอายกขีดตะแรกกัน อุ้ยเหม็นเตา เหม็นเตาเหม็นเตา เหม็นปะ
บ่
บ่เหม็นปะ
บ่
บ่เหม็นเจ้าของเลย
บ่มีแต่ของเลย
เออ หอมทุยทุย หอมทุยทุย เอาถูถูถูแขนถูขา ถูข้อน้ำหนัก โอ้คือจังหัวหนำคือจังหัวหนำต้นใหม่ อะไรแล้วบัดนี้ ไปลุก
ก็
ไปแล้วลุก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 ไป อาบน้ำให้แม่ โดนอาบน้ำให้เรา นะครับ ไม่ไปสละ เอายางกันเร็วสิล่ะ ยางยางสาดสีดากได้ไหม ยางสาดสีดากได้ไหม <laughs> แม่ข่อย แม่ข่อย ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วบัดนี้ อืม เฮ็ดไปครับผมนะ อยู่กับผู้เฒ่าผู้แก่ เดี๋ยวให้เราเปลี่ยนเสื้อผ้ากันได้บัดนี้เด้อ เป็นได้อาบน้ำได้แล้ว
เย็น
เย็น เย็นดีป่ะ
เย็นดี
เย็นดีสบายตัวป่ะ
สบายตัว
<laughs> นั่งขโมย เอาไว้นี่ละเสื้อผ้าฮะนะ ที่ท่านได้ซักฮะนะที่เปลี่ยนฮะนะ ย่างไปตะโตหันกับที่ล่มอยู่ นี่มาถือเสื้อผ้าอุญุอุญาไปน้ำอยู่จะแม่นแพงลูกเอาบ่ไปใส่เหรียญดอก
กูยานเพิ่มไปใส่ เล่นสงกรานต์นะ
ไปใส่ทุกขัน แต่ไก่เมื่อ นะแต่ไก่เมื่อ เดี๋ยวไก่มือกันเขาเดี๋ยวไปใส่ ไม่ใหญ่ๆเอ้ย นั่งนั่งคอมออยู่ โอเค เนี่ย ก็อาบน้ำให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม นี่กับแม่ใหญ่ๆเป็นไงบัดนี้หอมหอมไป
มี
เหม็นคือเก่าปะ
มีอยู่
เหม็นอยู่ เหม็นยังบัดที่นี่
จากบ่มีดอกบ่มีดอก
เฮ้ย คนบ่อาบน้ำเหม็นเหม็น สบายเนื้อสบายโตขึ้นบ่อาบน้ำแล้วแล้วหัน
สำบายเนี่ยสำบายโตอยู่
เออ ท่านก็อาบฤดูตัวถึงมันหนาว อาบแสดงว่าได้อาบน้ำบนทุสบู่บ่ <laughs>
บ่อาบจักเทื่อน้ำอุ่น
อ๋อ
มีแต่อาบ อยู่เองอยู่โอ่งโลด
วายอันนี้ก็อาบน้ำฟักบัวเด้เดี๋ยวมาบรรลุนมาอาบน้ำฟักบัวอีกเด้อ
อืม อืม
<laughs> ไม่ใหญ่ๆแต่พอจะทนแล้วยังมาต้มน้ำอาบอยู่
อืม
<laughs>
เราก็เอาซ้ำเอานี่มา
เออ เรามาต้มน้ำอาบเลยอืม แต่ไม่ย่อยเด้ น้ำบ่อาบ ไม่ย่อยอาบน้ำบ่สัน
อาบ
อาบอยู่บ่ แน่
ยามยามมื้อแลงก็อาบอยู่
แม่นบ่
แม่นอยู่ครับ
อาบตอนไหนคือบ่เห็น ลูกเบ้ง ย่างว่อนเฮาดีดีแต่ว่ายามสิจับบ่ให้จับ บักขี้ดื้อน้อยหมูปิ้ง
จับแน่